เอาละครับผมกับซิมเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ ใน หนึ่งจุดสิบหก นะครับ หลังจาก part ที่แล้วครับที่เราได้ทำฟาร์มหิน basalt ไป อ่าอันนี้ผมเคลียร์ นี่ ผมเคลียร์ ไอ้ที่ผมเอามาตกแต่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดฟาร์มกันนะครับ อ่ะเราฟาร์มหิน basalt ไว้ก่อน บางคนถามผมว่าทำไมไม่สร้างเป็นที่ขุดแค่อันเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะมาทำแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลย เปิดประตูเข้าไป เราจะให้มันมี เอ่อ piston คอยดันเรานะครับ โอเค แล้วก็ เอ่ม เออเดี๋ยววางบล็อกไว้ ตรงนี้ แล้วก็ redstone torch อ่ะ อย่างนี้ ก็วางบล็อกไว้ redstone torch งั้นเราก็จะเอา component เอ้ย repeater นะครับ แบบนี้ ก็ต่อสายไฟมา โอ้ พอจัดคลิปปุ๊บก็มืดเลยนะ ดีจริงๆ เดี๋ยว redstone เราหมดนะครับ ไปผง redstone เนี่ย อ่า แล้วก็แบบนี้ อ่ะ สักประมาณนี้เนาะ เวลาต่อวงจรอะไรจะได้ง่ายๆหน่อย อ่า ต่อมาต่อมา เออ ตรงนี้เราสร้างไม่ได้ ข้างในนี้เป็น ข้างในดินเนี่ย เป็นไอ้ที่เก็บเกี่ยวของเรานะครับ เป็นระบบเก็บเกี่ยว โอเค เดี๋ยวไปนอนก่อนเนาะ นอนนอนนอน เดี๋ยว monster เกิดนะครับ เราพยายามนอนไว้ มา เช้า โอเค หลังจากนั้นเราก็ เดี๋ยวต่อ redstone มานะครับ แล้วผมก็เอา sticky piston มาอันนึง เอาไว้ อย่างนี้ ไม่สิ เดี๋ยวผมเลื่อนมาสัก สักประมาณนี้ เอาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ redstone block ก็ เออ ต้องเลื่อนแบบนี้ อ่า อ่า นี่อย่างนี้ นะครับ นี่เท่านี้มันก็จะมีอันนึงหุบอันนึงเปิดแล้วนะครับ นี่เห็นไหมจะมีอันนึงหุบอีกอันนึงเปิด โอเค ต่อมาเราก็ มาทำวงจรจับเวลากันนะครับ วงจรจับเวลานั้นง่ายมากเลย เออ เดี๋ยวเอาบล็อก อืม สร้างประมาณไหนดี ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะ ง่ายมากเลยก็เอา copper มาวางไว้แบบนี้ เราก็ทุบบล็อก cobblestone ตรงนี้ เอา copper ไปวางตรงนั้นทำไมหรอ มาวางให้หัวมันจุ่มกันแบบนี้ แล้วเราก็วาง comparator นะครับ ตรงนี้ เหมือนที่จะขุดมาไม่พอนะ ขอขุดเพิ่มนิดนึง โอเค โอเค เราก็เอา repeater นะครับ มาวางไว้สองข้างแบบนี้เลย โอเค แล้วก็ต่อ redstone นะครับ แล้วก็วาง sticky piston เออ แบบนี้ ก็วางบล็อก redstone อ่ะ แล้วเราจะตั้งเวลาไว้เท่าไหร่ดี สัก สักครึ่งของครึ่งไหม สักสิบหก ไม่สิ เก็บกลับมาก่อน กลับมา กลับมาให้หมด เมื่อกี้ผมใส่เกินไปนะครับ อ่ะ สิบหก โอเค แค่สิบหก นี่ แล้วมันก็จะจับเวลานะครับ เวลาเราใช้เราก็ใช้แค่นี้ ปึ๊บ นี่ มันก็สลับกันนะครับ พอผ่านไป นี่ เราก็เลื่อนกลับมา ฝั่งนี้ก็จะมีไฟแทนนะครับ นี่ อ่ะ ต่อมาเป็น เราจะทำให้ไฟเนี่ย ข้างบนมันติดด้วยนะครับ เรามีดินอยู่เนาะ เราเอาดินนะอุดไว้ก่อน โอเค เราจะใช้ตรงนี้นะครับ เออ ตรงที่เราปักท็อตเนี่ย มันจะมีไฟเห็นไหม อ่า ในเมื่อมันมีไฟเราก็ อุดตรงนี้ แบบนี้ได้เลยไหม <laughs> ไฟไม่น่าเข้านะแบบนี้ เออ สลับเร็วๆลูก เออ ไฟไม่เข้าจริงด้วย ไม่เป็นไรเนาะ เราใช้วิธีนี้เอาแล้วกัน เออ ไม่ใช่สิ ทำไงดีครับเนี่ย มัน มันต้องเมืองตรงเนี้ย เราต้องการ repeater เพิ่มนะเนี่ย เอ้ย แบบนี้ repeater ไม่พอนะเนี่ย เราต้องทำแบบนี้เนาะ นี่กัน เราสลับฝั่งได้แล้ว นี่เห็นไหม ทั้งสองอันจะดันพร้อมกัน เออ ขอ repeater ฝั่งนี้มาได้ไหม ได้อยู่ไหม อ่าใช้ได้ โอเค <laughs> ขโมย ขโมย redstone repeater เฮ้ย อีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ แต่ฝั่งนี้จะยากหน่อยเพราะมันติด ก็อย่างนี้ เราก็ใช้ redstone ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะทำ เอ่อ หิน basalt ที่เราฝากไว้ นี่ เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้เลยนะ เออ ประตูมันจะได้กระแส redstone ไปด้วยนะครับ แบบนี้ นี่ อย่างนี้โอเคไหม อืม โอเคแล้ว น่าจะใช้ได้ละ อืม ที่จริงแบบนี้ก็ขึ้นได้แล้วเนาะ โอเค หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดมันสลับตลอดเวลาเนี่ย เออ เราอาจจะแหลกแล้วก็รำคาญเสียงพิสตันมันได้นะครับ เราจะทำ เออ ระบบปิดมันนะครับ อ่ะ ระบบปิดไม่ยากเลย อ่ะ ผมจะขุดตรงนี้ออกนะครับ อย่างนี้ เออ ทอดเกินอีก เข้าไป เออ เอาไงดี ถ้าแบบนี้มันไม่เข้าใช่ไหม โอเค เราต้อง เออ เดี๋ยวขอทุบตรงนี้ออกก่อนนะ อันนี้เป็นบล็อก redstone ก็ piston โอเค วาง piston ไว้ตรงนี้นะครับ ที่ piston อย่างนี้ แล้วก็ อ่า redstone dust นี่ ไม่สิ มันต้อง ใช่ไหม แบบนี้ถูกแล้วไหม เออ ถ้าสลับฝั่ง มาผิดผิดผิด ผมสร้างเปี้ยไปบล็อกนึงนะ เนี่ย ต้องเท่านี้ โอเค ก็วาง redstone block นะครับ นี้ โอเค เท่านี้ redstone ตรงนี้จะทำงานปกตินะครับ ยกเว้นแต่เราจะยกตรงนี้ลงมา โอเค โอเค อ่ะ ฝั่งนี้ก็เอาด้วย อ๋อ อย่างนี้ แล้วเราก็วาง piston block of redstone แล้วก็วาง redstone dust ไว้ที่เดิมนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็วาง วางเป็นบล็อกนะครับ บล็อก เอาบล็อกอะไรมาวางดี เอาต้น brick แล้วกันเนาะ มาวาง วางไว้แบบนี้ คืนที่เดิม อ่ะ อย่างนี้ หลังจากนั้นปุ๊บ แล้วก็ นำ redstone redstone repeater ผมหมดแล้วเนี่ย เออขาดอะไรเนี่ย ขาด redstone torch ใช่ไหม มา redstone repeater ฮะขาดอะไรเนี่ย อ๋อ ขาดหินนะครับ ขาดหิน อ่ะ ขุดเอาเลยแล้วกัน <laughs> อ่ะ ได้ละ อ๋อ ต่อยากต่อเย็น เดี๋ยวค่อยทุบเอาที่หลังเนาะ มา นี่คือระบบปิดของเรานะครับ แล้วก็เอา redstone สามสี่ โอ้ หมดพอดีเลย หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นสวิตช์นะครับ สักสองอันแล้วกันเนาะ เป็นคู่ อืม แล้วก็ตรงนี้ นี่ อันนี้คือปิดนะครับ นี่ ถ้าปิดอันนี้ก็จะลงมาด้านล่าง ก็จะเป็นระบบปิดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราตกแต่งนิดนึง ผมว่าจะ <laughs> จะวางบล็อกผิดบล็อกนะครับ อ่ะ วางแบบนี้ นี้ ทุบไป เท่านี้เนาะ เท่านี้ก็ปิดระบบเสร็จละ เวลาเราไม่ใช้เนี่ย จะ จะไม่ได้ยินเสียงพิสตันดันไปดันมานะครับ ให้น่ารำคาญ ดูน่าเกลียดไปหมดนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ไว้ใช้งานเนาะ ส่วนเราจะเปิดใช้งาน แล้วก็ดันคันโยกสองอันขึ้น อย่างนี้ แล้วก็เปิดประตูเข้าไปนะครับ นี่ อ่า เห็นไหม เราขุดอย่างนี้ ขุดๆไป เราก็จะดันเราไปฝั่งนี้ เหมือนตั้งเวลาช้าไปนะครับ ต้องเร็วกว่านี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เอาออกมาสักแปดอันแล้วกันเนาะ เพื่อความรวดเร็ว โอ้ โอ้ นี่เราก็ขุด เราก็จะดันเรามาอีกฝั่งนะครับ นี่ เราก็ขุด สมมติขุดฝั่งนี้เสร็จปุ๊บมันก็จะดันเรามาอีกฝั่ง นี่ แล้วมันก็จะดันก่อนเรามาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหม ก็จะ เอ เอฟ เค ได้นะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตเร็วกว่า เร็วกว่าทำแค่ฝั่งเดียวด้วย นี่มันเกิดแล้ว แล้วก็จะดันเราไปอีกฝั่งหนึ่ง ความเร็วเราก็สามารถไปปรับได้นะครับ นี่สมมติเราไม่ใช้ปุ๊บเราก็กด นี่มันก็จะปิดใช้งานนะครับ แล้วแล้วผมสร้างประตูนี้ขึ้นมาเพื่อกันพวก monster นะครับ monster จะได้ไม่เกิด เอ้ย monster เรา มันจะได้เดินเข้ามาตรงนี้ไม่ได้นะครับ มีประตูกั้นเราอยู่ เราก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาดินนะครับ มากบไว้เลย อย่างนี้กบปิดไปเลย ไม่ให้เห็นนะครับ มันจะเป็นเหมือนแค่ที่เปล่าๆนะครับ นี่เราจะเอาดินที่เราขุดไปเนี่ยกบคืน โดยจะเหลือไว้นะครับ แค่แค่ตรงนี้ นี่จะเหลือไว้แค่ตรง hopper นี้นะครับ ไว้เพื่อจะมา เออ แก้ เขาเรียกว่าอะไรนะ แก้ความเร็วนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะปรับเร็วไป เห็นไหม อ่า ก็ต่อคืนนะครับ ดินข้างล่างก็ปล่อยมันไปแล้วนะ <laughs> ขี้เกียจลงไปด้านล่างแล้วครับ วางปิดไปให้หมดเลยนะครับ เพื่อความเนียน วงจร redstone มันจะสวยมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเราซ่อนมันไว้ใต้ดินเนี่ย นี่ เดี๋ยวรอหญ้าขึ้นนะครับ ก็จะเนียนขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางลงไปเก็บเนาะ ไปเก็บอันนี้ อ้าวมี creeper เกิดด้วยเหรอ อ่า ผลผลิตก็ใช้ได้นะครับ บางทีผมก็เอาของมาฝากไว้กล่องนี้ นี่เท่านี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ฟาร์ม แบบอัปเกรดของเรานะครับ นี่ จากที่เราขุดเล่นๆไปเมื่อกี้ ก็น่าจะมีหินอยู่ด้านล่างเนาะ อ่า นี่ผมฝากสลามไว้นิดหน่อย นี่เราก็จะหิน basalt มาใช้นะครับ อ่า ก็ได้ผลผลิตที่ค่อนข้างเร็วด้วย ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ โดยที่มันไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลย ถ้าจะเปิดก็แบบนี้ ก็จะสลับได้กันนะครับ เวลาเข้าไปเราก็เข้าไปไม่ต้องปิดประตูด้วย เดี๋ยวมันจะปิดให้เราเองนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวมันจะดันเราอีกฝั่งนึง อ่า อ่า เท่านี้เนาะ ก็รอไปอัปเกรดกันได้นะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย